ภาพรวมครึ่งปีแรกของชาววันอังคารนะครับ ปี หกแปด เป็นไงนะฮะ รวมถึงพักผ่อนไม่พอมีผลตรงจุดนั้นด้วย อะไรที่ไม่ไหวก็ทิ้งมันไปบ้างนะครับ ไม่ต้องเก็บทุกเรื่องนะครับ หนึ่งคือทำงานจนไม่สนใจอะไร บางครั้งมันอาจจะไม่ได้แย่นั้นก็ได้นะ คนเกิดวันอังคารเนี่ยเจออะไรมาหนักเยอะนะฮะ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด เนาะ ช่วงท้ายปีน่าจะหนักอยู่ถึงแม้ว่าจะได้พักผ่อนบ้างก็ตามเนาะ มาเรามาดูกันดีกว่านะครับ ใครไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์ไว้นิดนึงนะครับนะ จะได้ไม่พลาดนะฮะ ผมจะพยายามทำคลิป YouTube บ่อยๆ ให้มากขึ้นนะครับ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหน ก็เสนอผมมาหน่อยนะ บอกผมมานิดนึงเนาะ บางครั้งผมอาจจะไม่รู้เนาะ เออ บางทีผมแบบ เอ้ย ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้อะไรเงี้ย ให้ลองนะฮะ เผื่อผมอาจจะแบบ เอ้ย ลองไปประยุกต์ดูนะครับ มา เริ่มมาที่ใบแรก โอ้โห เจ็ดดาวเจ็ดดาวกันใบแรกเลย โอ้โห ต้องบอกว่าภาระผูกพันเยอะครับ
ภาระผูกพันเยอะมาก โอ้โห แม่เรียกว่า
เรียกว่าเป็นครึ่งปีแห่งงานหนัก
จริงๆนะครับนะครึ่งปีแห่งงานหนักนะฮะ
โอเค มาสำหรับชาววันอังคารนะครับนะ ตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนากลางปีเนี่ย ต้องบอกเลยนะฮะ พื้นดวงมาเนี่ยได้ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบสื่อถึงอะไร สื่อถึงภาระผูกพันครับ บอกเลยว่าแบกไว้เยอะ บอกเลยว่าเก็บนู่นนี่นั่นไว้เยอะมากครับ รวมถึงนะ อยากให้ปล่อยวางให้มากขึ้นเนาะ อะไรที่ไม่ไหวก็ทิ้งมันไปบ้างนะครับ ไม่ต้องเก็บทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกก็ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าความรู้สึกอื่นๆ หรืออะไรก็ตาม ให้ระมัดระวัง ปล่อยมันไป อย่าไปเก็บนะ อย่าไปแบบ ปล่อยมันเถอะนะ แต่มันมีภาระในเรื่องของความรู้สึกเยอะด้วยครับ เพราะว่าไพ่ใบต่อเนื่องเป็น High Priestess ครับ ส่งผลทำให้เกิดความอึดอัดใจ อย่างเช่น อิจฉา อย่างเช่นรู้สึกแย่นะฮะ หรืออย่างเช่นรู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจ เพราะหลักๆคือ เราพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียว คุณแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเอง คุณจัดการด้วยตัวเอง คุณพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ผลมันไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่เพียงแต่ว่ามันมีคนที่พร้อมช่วยคุณไงแต่คุณอาจจะไม่ได้มองเท่านั้นเองนะครับ รวมถึง High Priestess นะครับ อยู่ในตำแหน่งใบที่สอง ต้องพูดเลยนะว่า ไอ้ความรู้สึกที่มีความกังวลใจหรืออะไรต่างๆ บางทีมันเป็นเพียงคิดไปเอง บางครั้งมันอาจจะไม่ได้แย่นั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอยากให้แบบมั่นใจมากขึ้น กล้าพูดมากขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น แต่ก็ต้องบอกว่า ดวงปีเอ่อปีหกแปด ครึ่งปีแรกเนี่ย ครึ่งปีแรกเนี่ย อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักสำหรับคนเกิดวันอังคาร ฟังงี้โอ้อาจารย์ท้อ ท้อเลย โอ้ท้อ ท้อหนักเลยอาจารย์แบบนี้ คือต้องบอกว่าไพ่มันไม่ค่อยเด่นครับ คือได้ ได้เข้ามาหนึ่ง มีอยู่สองกรณีเลยนะ หนึ่งคือทำงานจนไม่สนใจอะไร กับอีกในหนึ่งคือเข้ามาพร้อมเขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเขามีแฟนอยู่แล้ว อันนี้เราต้องระวังนะฮะ ต้องบอกเลยว่าบางครั้งเราเป็นคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะ ใจดีอ่ะเออแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ได้มาป้องกันอะไรเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเลยไม่ค่อยได้เช็ค status หรืออะไรพวกนี้ดูให้ดีนะครับมีโอกาสเจอกลุ่มนี้สูงมากนะครับ และที่สำคัญนะครับในช่วงของงานนะฮะก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสความสำเร็จเข้ามานะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยตัวเองมันจะไม่สำเร็จหรือเปล่าสำเร็จนะ สำเร็จไม่ต้องห่วงเลยนะฮะถ้าเกิดคาดหวังว่าอยากจะมีการเติบโตในเรื่องของการงานมากขึ้นหรือทำอะไรที่ตั้งใจไว้เป็นโปรเจกต์อะไรของตัวเองจะสำเร็จนะครับแต่แน่นอนมันต้องแลกมาด้วยอะไร การทำงานหนักครับการทำงานหนักนี้แน่นอนต้องเหนื่อยกันหน่อยละแต่การเหนื่อยนี้นะครับมันนำพาไปสู่ความสำเร็จแต่ผลลัพธ์มันจะเห็นช่วงประมาณกลางปีมันจะมันอาจจะไม่เห็นในช่วงต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกที่เราทำอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์เหนื่อยจังเลยอะทำไมทำอะไรมันก็รู้สึกว่าล้าเหนื่อยหนักจังเลย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเออเดี๋ยวมันจะผ่านไป เดี๋ยวมันจะเบาลง ทำต่อไปนะครับอดทนนิดนึงนะ เอออดทนนิดนึงมันเหมือนกับ เราเหนื่อยอ่ะเออแต่ภาระผูกพันมันเยอะนะฮะเรียกว่าเหนื่อยไม่ได้ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็เล่าให้ผมฟังบ้างนะครับและที่สำคัญนะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือในเรื่องของ คนช่วยเหลือหรืออะไรจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็พยายามปิดกั้นเนาะก้าวคาถา ไม่อยากแบกไม่อยากรับรู้อะไรไม่อยากยุ่งอะไรกับใครทำให้รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว มันจะเป็นอีกครึ่งปีที่ทำให้คนชาววันอังคารรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆไม่อยากทำอะไรอยากทำงานแบบของตัวเองอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ประเด็นสำคัญคือมันก็ทำให้เราไม่มี เขาเรียกว่ามีโอกาสซึมได้เครียดง่าย แล้วก็มีโอกาสไปถึงซึมเศร้าได้อ่าเพราะฉะนั้นอยากให้ระมัดระวังนะฮะโดยเฉพาะชาววันอังคารนะฮะ และที่สำคัญนะถ้าเกิดคิดบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดดวงหนูอยากจะมีลูกล่ะ ต้องบอกว่าอาจจะมีลูกยากเพราะความเครียดครับ แต่ดวงไม่ใช่ว่าไม่มีนะเพราะว่าเจ้าชายถ้วยก็ขึ้น Empress ก็ขึ้นแต่เพียงแต่ว่า High Priestess กับเจ็ดดาบมันแปลว่าพวกมดลูกมีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับฮอร์โมนก่อนถ้าเกิดคุณอยากจะมีลูกนะแต่ถ้าเกิดว่าเออแล้วอาจารย์แล้วหนูจะมีโชคไหมโชคมีจากการปฏิบัติธรรมกับได้จากเด็กครับได้จากเสน่ห์ได้จากเด็กอะไรเงี้ยมีโอกาสได้จากตรงนี้นะครับนะต่อมาเนี่ยได้ไพ่สามถ้วยนะฮะต้องบอกว่าจะมีโอกาสต่างๆโผล่เข้ามานะครับเป็นโอกาสที่มาจากเพื่อน การไป community ไปเจอคนจะนำพาโอกาสต่างๆมาให้แต่แน่นอนตัวไพ่ก่อนหน้านี้เราพูดไปว่าไม่อยากสังสรรค์อยากทำงานเงียบๆนั่นคือสาเหตุครับแปลว่าเราควรจะมีโอกาสออกมาบ้างในช่วงหกเดือนควรอาจไปเจอเพื่อนบ้างเปิดประเด็นโอกาสไป connection ใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆหรือแม้กระทั่งไปโรงเรียนนะครับโรงเรียนที่ใหม่ๆก็ได้เพราะว่าตัว Hermit Hermit ก็ขึ้นมา ส่งผลในเรื่องของการเรียนนะครับ รวมถึงการงานที่อาจจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ทำงานอันใหม่อันที่ไม่คุ้นเคยนะครับนะ มันน่าจะมาช่วงประมาณเมษานะครับ งานที่ไม่คุ้นเคย หรือช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยากจะพักก็ได้ แต่ปีนี้ยังไงได้เรียนแน่ๆนะฮะ ครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีเรียนอะไรวิชาใหม่ๆ อะไรที่ไม่คุ้นเคย คุณจะได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะ หรืออาจจะบอกว่าโอ้อาจารย์หนูอยากไปปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมได้ครับ ดีเลยนะ ใบที่เก้านะครับ Empress Empress เนี่ยสื่อถึงในเรื่องของเสน่ห์ครับ โอกาส คือจริงๆต้องบอกว่า status ของชาววันอังคารไม่ได้แย่นะ ใช่มันอาจจะงานเหนื่อยหน่อยนะฮะ ภาระผูกพันอาจจะเยอะนะ แต่ status ชีวิตหรืออะไรต่างๆไม่ได้แย่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าโอ้ยวันอังคารแย่ไหมอาจารย์ ผมให้เจ็ดเต็มสิบ มันอาจจะไม่ได้ peak มาก แต่มันไม่ได้แย่นะครับ เงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยยังไปได้ อาจจะไม่ได้หวือหวา โอ้บอกช่องอื่นเลยบอกว่าอาจารย์เขาได้เงินก้อน ก็ไพ่มันขึ้นแบบนี้ มันไม่ขึ้นเงินนะ ก็ต้องพูดไปตามนั้นนะฮะ แต่งานเด่นนะครับ ผมบอกเลยว่างานเด่นนะ รวมถึงนะฮะ ในเรื่องของความรักเนี่ย มันอาจจะไม่พร้อม หรือคบซ้อนหรืออะไร ต้องบอกว่าดวงเราเป็นคนมีเสน่ห์ เลยทำให้มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครที่ความรักยังไม่ค่อยสมหวัง ผมบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้โดดเด่นนัก ก็อาจจะต้องทำใจจุดนี้นิดนึงนะครับนะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วดูให้ดีว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า หรือเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ให้ระวัง ไม่งั้นคุณจะเจอ บางคนเจออยู่แน่ๆที่ฟังอยู่ ถ้าเจอก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันเนาะ ก็ระวังนิดนึงนะ แล้วถ้าเกิดว่า คุณได้ยินคำพูดว่า เฮ้ย เธอรอนะ อีก สองสาม เดือนเดี๋ยวฉันจะเลิกกับเขาให้ เมื่อไหร่ที่คุณได้ยินคำนี้นะ ถอยห่างเลย ไม่จริง ถ้าเขาจะเลิก เขาจะเลิกให้คุณตั้งแต่แรกเลย ไม่ต้องรอวัน ไม่ต้องรอเดือน ไม่ต้องรอปี ถ้าใครอยู่สถานการณ์แบบนั้นนะ ให้ระวังสำหรับชาววันอังคารนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดนะครับนะ ถ้าอยากจะเพิ่มเมตตามหานิยมนะครับ องค์พระแม่ลักษมีองค์นี้นะฮะ อยากจะแนะนำให้บูชานะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า รวมส่งเรียบร้อยนะครับ ผ่านพิธีที่เทวาลัยที่โคราชเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คนออกแบบเป็นคนที่ออกแบบมงกุฎมิตรแกนด้วยนะฮะ บอกเลยว่าสวยมาก อยากให้บูชานะฮะ องค์ขนาด สามจุดห้า นิ้ว เหมาะวางแบบเนี่ยวางหน้าโต๊ะทำงานแบบของผมอย่างนี้ก็ได้ และใบสรุปนะฮะ จบท้ายด้วยเก้าดาบ ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วง หก เดือนที่อาจจะเจอเรื่องคิดเยอะคิดมากครับ ทำให้นอนหลับไม่อิ่มหลับไม่สนิท รวมถึงพักผ่อนไม่พอ มีผลตรงจุดนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้โรคอะไรที่ผูกผูกพันอยู่ในเรื่องของระบบภายนงภายในให้ระวังนะครับ โดยเฉพาะช่องท้อง หรือระบบไหลเวียนเลือด หรือระบบขับถ่ายนะ จะเจอปัญหาแน่นอน หรือผู้หญิงก็อาจจะเป็นเรื่องประจำเดือนหรือมดลูกนะครับ เพราะฉะนั้นบำรุงเรื่องฮอร์โมนดีๆ แล้วก็กินน้ำให้เยอะๆ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยได้ แต่เจ็บป่วยแบบไหน เจ็บป่วยไม่ได้ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าเจ็บป่วยแบบน่ารำคาญนะฮะ รวมถึงใบสุดท้ายสรุปที่เก้าดาบ ต้องบอกว่าอุปสรรคนำพาความเครียดครับ แต่ ไม่มีงานไหนที่ไม่มีอุปสรรค แต่ประเด็นคืออย่าเก็บไว้ มีอะไรผ่อนคลายซะ ไม่ไหวให้พักผ่อน ไม่ไหวให้ระบายบ้าง แล้วมันจะมีคนมาช่วยคุณ ต้องบอกเลยชาววันอังคารเนี่ย ในช่วงในช่วงหลังจากประมาณมีนาเป็นต้นไปโอกาสจะเด่นมากๆเลยครับ โอกาสตั้งแต่มีนาเนี่ยจะเด่นมากเลย กุมภามีนาเนี่ยเด่นมาก เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นโกยได้โกยทำได้ทำนะครับ ถ้าเกิดใครนะฮะที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะฮะกดถูกใจให้ผมด้วยนะฮะอยากได้สักห้า ห้าสิบไลค์เนาะมันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ใครชอบฝากคอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับอาจารย์แบงค์เคลียร์ดวง ดูดวงกันได้นะครับ ที่ไลน์ตรงนี้เลย